ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวครับ ชาวเน็ตแฉ เวียร์เลิกเบลล่า ตั้งแต่ก่อนไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนั้น ต่อมาก็ถูกชาวเน็ตแฉอีกว่า เวียร์เลิกเบลล่า ตั้งแต่ก่อนไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย ต้องบอกว่าแฟนคลับต่างผิดหวังกันทั้งประเทศ เมื่อพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ เบลล่ารานี ได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี ปิดตำนานรักข้ามช่อง โดยเบลล่ารานีเปิดใจครั้งแรกหลังลือสะพัดเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งเบลล่ารานี ก็ได้มาออกอีเวนต์เปิดห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอยุธยาเป็นครั้งแรก ถือโอกาสในการเปิดใจประเด็นดังกล่าวเลิกลากับพระเอกหนุ่ม เรายุติความสัมพันธ์รัก 9 ปี โดยลดสถานะเหลือแค่พี่น้องที่ดีต่อกันจริง เรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ เราพูดคุยกันมาแล้วหลายครั้ง ไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะอะไร ขอย้ำว่าแม้ลดสถานะลง แต่ก็ยังปรารถนาดีกับเวียเหมือนเดิม โดยการลดสถานะกับพี่เวียนั้น เราทั้งคู่ได้พูดคุยกันมาหลายครั้ง ก่อนจะตัดสินใจเลิกกัน โดยเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งคู่ โดยยืนยันว่าทั้งตัวเบลล่าและเวียมองเดียวกันในการเลิกกันครั้งนี้ โดยไม่มีเรื่องมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด และล่าสุดพี่เวียเตรียมพาน้องเวสุนัขสายพันธุ์บีเกิล ไปเล่นในงานหมานคร เดอะมอลล์เปิดอาณาจักรแก๊งสี่ขา ที่สุดเหล่าน้องหมาไอดอล คนรักน้องหมาห้ามพลาด วันพุธที่ 15 ธันวาคม 64 เวลา 14 นาฬิกาที่ MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์บางกะปิ โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-19 ธันวาคม 2564 ซึ่งเวียก็ได้เปิดใจถึงประเด็นการเลิกลากับสาวเบลล่าว่าเรามีการคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เรามีอะไรเราจะปรึกษากันตลอด คุยกันตลอด ซึ่งเราไม่ได้ทะเลาะ ไม่มีเรื่องมือที่ 3 มันเป็นมุมมองบางอย่างที่เราคงจะเป็นพี่น้องกันดีกว่า เป็นการตกลงร่วมกัน แล้วมันก็แฮปปี้ เราไม่เสียดายหรอกการที่เราได้รู้จักกัน เหมือนกับว่าเราแลกเปลี่ยนความคิด สอนกันไปเรื่อยๆ ปรับความเข้าใจกัน อนาคตไม่รู้ว่าจะได้กลับมาคบกันไหม ไม่มีเรื่องมือที่ 3 อย่าไปโยง อย่าไปทำร้ายคนอื่น ผมไม่เข้าใจทำไมถึงเชื่อมโยงไปแบบนั้น เราเสียใจที่คนไปโยง ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง ผมกับน้องก็รู้สึกโอเคกับการตัดสินใจ ไม่มีมือที่ 3 4 เลิกโยงเถอะครับ เราก็ต้องดูแลกันและกัน รู้สึกเสียใจ อย่าไปว่า อย่าไปทำแบบนั้นเลยครับ ไม่ใช่พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยง โสดแล้วทำอะไรก็ได้ อยาก move on ไหม ผมก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น ผม move on ได้อยู่แล้ว คนเราต้องก้าวไปข้างหน้า เราไม่ได้ทะเลาะกัน เรายังคุยกันปกติ 9 ปี ถือว่ามันเป็นอะไรที่ wonderful มาก ดีที่สุดแล้วครับ ไม่ทำใจอะไรหรอก อย่างที่บอกไปแล้ว เรารู้เราปรึกษากันตลอด เราคุยกันมานานแล้วครับ ไม่มีครับ ไม่มีมือที่สาม อย่าไปโยงทำไมคนถึงเชื่อมโยงไปอย่างนี้ มันส่งผลเสียต่อคนอื่น เราเสียใจคนที่ไปโยงแล้วทำให้เขาเสียชื่อเสียง เลิกเถอะครับ ที่ไปทำงานถ่ายหนัง ก็มีพลอยมีส้มเราก็ดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมด ไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ เรื่องรถเช่าที่ต่างจังหวัด ไม่มีอะไรไม่ใช่พลอย ไม่ใช่ใคร มีผู้หญิงไปหาไหม โสดแล้วทำอะไรก็ได้ มีคนคุยแล้วครับ ในวงการไม่มีหรอกครับ ก็มีคุยคุยก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน ซึ่งหลังจากที่เวียร์ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ก็โดนชาวเน็ตท่านหนึ่งออกมาเผยว่า เวียร์และเบลล่า ได้เลิกกันตั้งแต่ก่อนที่เวียร์จะไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลียแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิว กดไลค์กดแชร์ให้แซ่บนิวด้วยนะครับ